เฮ้ยดีเจนั่นเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะ
เฟิร์สช่วยด้วยฉันหยุดเต้นไม่ได้เฟิร์สช่วยถอดให้หน่อยเออ
ทำไงดี สงสัยอาจจะเป็นเพราะชุดผีสิงแน่นอนเลย
เฮ้ยเมื่อไหร่เฟิร์สจะกลับมาจากโรงเรียนเนี่ย รอนานแล้วนะ
เฮ้ยดีเจรอนานไหมวันนี้ฉันกลับช้าพอดีว่าที่โรงเรียนก็จัดกิจกรรมวันเด็กอะ
ฉันรอนายกลับมาเนี่ยฉันจะชวนนายไปเล่นสักหน่อย
ได้ได้เดี๋ยวเราไปเล่นกัน อ่านี่ดีเจฉันมีอะไรให้นายดูด้วย
จริงเหรอ
นี่ ฉันเก็บไปได้ตอนฉันไปซื้อขนมอ่ะเนี่ย นี่ ของดีเลยนะ
อะไรอ่ะ
อ่า ชุดสควิดเกมยังไงล่ะ
เฮ้ยเฟิร์สมันจะดีเหรอ นายไปเจอข้างทางมาเนี่ยนะเผลอๆอาจจะผีสิงก็ได้
โอ้นายนี่ดูหนังเยอะเกินไปหรือเปล่าไร้สาระเหลือเกินเนี่ยของดีเลยนะ
งั้นนายใส่เถอะฉันไม่กล้าใส่อ่ะมันน่ากลัว
อ่ะเดี๋ยวฉันฝากกับนายไว้ก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนจะกลับมาใส่แน่
โอเค ไหนลองใส่ดูสิ
สบายท้องจังสงสัยวันเนี้ยกินเยอะไปหน่อย เฮ้ยดีเจนั่นเป็นอะไรอ่ะทำไมอยู่อย่างนั้นน่ะ
เฟิร์สช่วยด้วยฉันหยุดเต้นไม่ได้เฟิร์สช่วยถอดให้หน่อยเออ
ทำไงดี สงสัยอาจจะเป็นเพราะชุดผีสิงแน่นอนเลย เฮ้ยนั่นไงมีซิปอยู่ด้านหลังถ้าเราเอาซิปออกอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ย่า ย่า เฮ้ยดีเจนายกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้เหรอ
โอ้ คือ ฉันหยุดเต้นไม่ได้เลยฉันถูกควบคุมจากมัน เฮ้ย เราต้องเอาไปคืนแล้วเหรอเฟิร์ส
ไป งั้นเดี๋ยวเราเอาไปทิ้งกัน
เอา
อืมชุดบ้าอะไรไม่รู้